อ้าวลงทำไม
ใช่ไหม
อ้าว เราถึงตรงไหนวะกุดชุมเลยกุดชุมออกมาแล้ว
พี่น้องครับ หนาว
เลยกุดชุมมาแล้ว
จะวิ่งมาเส้นไหนนี่
อ้าว
กุดชุ่มจังไหนก็แล้วมาเส้นไหน
เอาแผนที่มันพามา
อีปอบ
<laughs> เอาเธอ
ถ้าไปแล้วเสร็จกันทะลักอุบลเขามาอำนาจเจริญบ่
อ้าวฉันบ่รู้มันพามาแบบนี้แหม แล้วเปิดเบิ้ง
โอ้ยลมมาแห้งอีกว่าบัดนี้
โอ้โหดูพี่น้องลมแห้งค่ะ
ที่นี่ที่ไหน
We come already to the camping place.
<laughs>
Camping on the gasoline station. Very good.
So much. He เซียงเพ้ว he say where we are now. I say somewhere in ยโสธรกุดชุมโทษนะคะเสร็จหน้ากล้องก่อน
ซื้อเอา
And he say we lose the way. I don't know. I say GPS take we come here.
พี่น้องครับเสียเบื้องหลังพันทำ
I
พี่น้อง
just see the last time.
เบื้องลมเบื้องลม
โอ้โห
Ubon.
ปาดลม
ผมนอนหลับผมเมื่อยนะพี่น้อง
โอ
ไม่รู้
ต้องมีแห้งกันเลยเสียงกับบ่ยัง
้ เมื่อยหือเมา
บ่ได้กินเหล้าเด้
ตีโอ้
กินเหล้าแต่มือเมาเขาไอ้ตัวนี้แห้งเลยบ่เศร้ากินเลย
อ๋อหลังจากนั้นจือแปะตายเลยใช่ไหมเธอ
พอแล้ว เสียงเพียงเมาเราได้คลิป
ผมไม่รู้
คุณขับมาเส้นไหน
ไม่รู้
GPS พามาเนาะสู่
ผมนอน
เอาเจ้า
ผมนอน
ฉันเปิด GPS ให้แบตฉันเบิดบอก
ก็บ่ได้ยินเสียงอีนั่นเว้าเด้ล่ะ
อีปอบเอ้ยหัวน้ำทาง เดี๋ยวสายต้องไปก็ต้องไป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 พอมึงถึงต้องแบตเบิดสมมติบริชาร์จไปสมอง
ว่าฉันบ่ได้ยินเสียงฉันก็ยังว่าเอา
แห้งทุกหน้าผามึงเอ้ย
ฉันก็เลยเปิดของสันเบิง ฉันบ่รู้ว่าเธอมาเส้นใดมันไปได้ฉันบ่รู้ฉันก็จิ้มมาเลย
หนาว
ผมไม่รู้
<laughs> ตกแสเนาะกูบันเนาะ
เอาอีนั่นบอกเลี้ยวซ้ายตลอดเนาะซ้ายแม่นไหนบ่มีหม่องเลี้ยวก็บอก
โอ้ยบอยไม่รู้ครับ
ฉันเห็นแตะป้ายว่ากุดซุ้มมั้งสิ
ฮะ
กุดชุมแหม
กุดชุมมันยโสธรนะเธอเราต้องวิ่งจากอำนาจเจริญอุบล
ว้าว
อ้าว
ศรีเกตไอ้กันทรักษ์บริชำราบอุบล
แน่
แล้วก็ยิงตรงมาอำนาจเจริญเยอะ
เมื่อมาเฮามาเส้นใดซะ
มาเส้นผ้าม่านนั่นแหละ
อ้าว ฉันนอนหลับแม่เมื่อมาแม่
อาจารย์ป่องก็มาปลุกไอ้นอนหลับจีพีเอสโทรศัพท์ดับบ่
แม่น
โอ้ย
บ่ได้ยินเสียงอีนั่นเว้าแม่เฮีย
อ้อมทวีปไปแล้วดีไหมวันมางานเขามาแล้วแต่ว่าเขาไปปากิ่งทั้งภูพาน คิดว่า
เออ
ท่านตอนนี้ยโสธรถึงภูพานน่าจะไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงไม่ได้
อืม
When he not know where we are, he's the driver.
แล้วว่าเจ้านั้นจิตวงเพียมมองเว้นนี่
<laughs> เออกินเหล้าหักเออ
มาตกแห้งอยู่เนาะ
ไปทางไหนละบาทเนี่ยเธอ
นี่ฮะ
กะสิตะเลนตามทางล่ะเนาะ
เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวลุงทอม
ฮอดไสก็ฮอดหันล่ะ
you try and not you try and can drive
I'm not tired.
โอเคโอ เค
I tell you when.
I นอน I นอนต่อนะ sleep ต่อ
นอนบัดนี้สิบ่โพสารคามติ
โอ้ย ไปชาร์จแบตไปเลยดิม
Might be รถไฟนะ
อ๋อไม่โกลนไม่โกลนไม่มีรถไฟ
ไม่มีเลย โพบัดนี้โพสารคามเนาะโทมัส โทมัส he sleeping now. Now we stay in ยโสธรอำเภอกุดชุม He say
โอ้ย5 ชั่วโมง
ไม่ He say when you drive again, so he sleep นะ I say okay ไม่เป็นไร maybe when he wake up สารคามแล้ว
เขาบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิจะลดลงมากและจะลมแรง 17-18 ลมจะแรงมาก
อืม
พี่น้องที่อยู่
อืม
ทั้งโซนอีสานเท่าเนาะ
อืมอืมอืม
ดูแลสุขภาพพี่น้องครับลมแห้งอุณหภูมิจะลดลงมัน 7-8 องศาเด้
อืมแต่ซ้ำนี่ก็หนาวพอแห้งแล้ว
สิหนาวแห้ง แมน
แต่เขาไปอุบลโชคดีเด้บ่หนาว
แต่สิหนาวขากลับอีกแล้วนี่
นั่นแหละ โอ้ยว่ามันไปพุ่นสิหนาว
นิ่มจอดเซเว่นเอาน้ำอุ่นให้เด้อเก็บคอเซเว่น
น้ำอุ่นอีกแล้วติ
แมน
น้ำร้อนซะ
นั่นโอ้ยมันเดี๋ยวเป่าเกาหน้าต่างนั่นล่ะ หนาวแต่ว่า
แม่นเนี่ย
Exercise, exercise.
สายแล้วบัดเนี้ย
<laughs>
Up and down เอา
มาเที่ยวนี้ไม่มีใครฮากใช่ไหม
ไม่หัก
ไม่ฮาก
เอาหักแล้วเมื่อวานนี้
อ๋อ
เปิดแล้ว
<coughs> ออกเบิดแล้วเมื่อวานนี้ออกกันแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
กุดชุ่ม
กุดชุม มาโพกุดชุมค่ะพี่น้อง
แดนมาตายเพราะต้องเปิด
เนี่ยบ่รู้
โอ้ย
GPS พามาอีนั่นอีของเธอมันมาปาก
แบดเบิร์ดหัน
เออ
ว่าได้ซาด
เห็นนั้นเว่าแงบแงบตะศรีสะเกษมาหอดอุบลหลังจากนั้นมันก็บ่เว้าฉันก็เปิดของสัน
ครับฝากพี่น้องกับหนังเรื่องใหม่นะฮะ
I มักมักตัง
ค่ะ
for รถยนต์นะ but ไม่มี
<laughs>
map.
อ๋อ เราไม่บักแมบแล้วมั้ย
เออบ่มีของแมว <laughs> บ่มีแหนบ
นี่ไงบักแมบไม่แหนบแล้วป่ะ
ฝากหนังค่ะฝากหนัง
ฝากหนังเรื่องปอบยายมาครับ
ค่ะ
หนึ่งใน
Navigation.
อีกซีนีมาอีกเรื่องหนึ่งของ ทีมงานจอห์นนี่มือปราบ จวดก็คือจวดได้พี่น้องอันนี้ปอบยายมาคือปอบยายมา
ค่ะ เออ
คือความหมายตอนนี้หนังเข้าเนี่ยมันนานๆครั้งกว่าจะลงจวดอาจจะนี้นะว่าเอาทีมงานเข้าไปลุยต่ออีกเรื่องหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งสองเรื่องกันแต่ว่ามันอยู่ในโครงความเดียวกันพี่น้องที่ได้เบิ่งความมวลซืนในความห้าเท่านั้นนะครับว่านักแสดงเข้าเสือนไผแน่นะครับความมวลซืนของเขานะฮะ
อืม อืม ค่ะ ปอบแลนกัน
จอยกับเรื่องอยู่แล้ว
<laughs>
Pop, Pop,
ป๊อปป๊อป
Pop,
ป๊อป บอกแม่นป๊อปพูดปอบจะมาพี่ปอบเลย
Popular.
<laughs>
ปอบเนี่ยแซมแดกคูรานะที่ชอบป๊อปพูด
ปอบ
Popular.
ปอบเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
ก็พลังเราไป
บ่เข้า
โอ้ย
บ่สวงบ่เข้าใจ
โอเค I take a shower. Oh no.
ถ่ายรูปปะ
มาปวดเงี้ยว
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับกบ
ตามอาจารย์บอกว่าเป็นแล้วเราเดินทางมาเราเลย
เป็นไหนเดินทางมา
เอาให้หลับอย่างเดียวแล้วครับ
รับ
แม่นครับแต่ตกใส่หอดใส่
นี่ก็รับ
ใส่หลับ
นี่ก็รับ นี่ตื่น
อันนี้รับไปจะขับรถ
อ๋ออันนี้เออ อันนี้ตื่น
อันนี้รับไปจะขับรถ
แต่ว่าเสียงเพลวนั่นรับ
อ๋อ
เอาข่อยก็เปิด GPS ของข่อยแล้วข่อยก็แล่นเส้นของข่อยแล้ว
เอา
กูซุ่มเนาะข่อยบ่รู้แล่นเส้นใดมันก็ฮอดแต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าตอนเส้นเฮามาน่ะเฮาแล่นเส้นใด I don't know I บ่ทราบ
ใช่แล้วได้ยินแต่เสียงแต่อยู่แถวอำนาจยังมือ
เออได้ยินแต่เสียงมันบ่ข่อยบ่รู้เด้
บัดเดียวมิดติ๊ก
มิดจัดเลยใช่ไหมโอ้ตายตาย
ดินบอกลุงท่อมอยู่
เออน้องดีมค่ะสวัสดีน้องดีมค่ะ
บอกว่า เห็นห้องน้ำเลยแวะของห้องน้ำเลยเด้อ
เออ <laughs> ก็เลยขอเข้าห้องน้ำก็เลยขอแวะห้องน้ำโอ้ย
บอกเออบอกจักรยานก็
ตาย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 
แสดงว่าคันบ่ปวดท้องนี่สงสัยสิบ่ได้แวะ
เอ้ย
เงา จะตกใส่แล้วบัดนี้พวกหัวใส่วะ
ตกใส่น้อบาทเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสักแห่งในภาคอีสานในประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ไหนไม่รู้ หัวบ้านง่ายบ่
โอ้ยนี่เด้ขันมฮอดกันนี่เด้ มีผู้มากางเต็นท์อยู่ในเฮียป่องเบิ้งนั่น
เอาชุดนี้นะ
มีคนมากางเต็นท์อยู่นะคะมีคนมากางเต็นท์อยู่เอ้ย
งานหนูพี่จังจังจัง
เออ โทมัสเดี๋ยวไอไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งเหลืออยู่ อีกนาทีหนึ่ง
หนาวแห้งไหมหรอก หนาวโลกไปแห้งโลกแห้งอยู่เลย
ผมอะไรผมไม่รู้ ผมทำอะไร
ฮะ เอาเสื้อกันยาวให้พี่หน่อย Very good ไม่ตกนะ
บอกไปใส่หรอ
นะ เข้าตรงแล้ว
เราสามารถนอนบนรถได้เลยนะฮะ
หนาวนะ
อ้าว
เออ หนาวมาก
Very good.
อู้
โอเค
โอ้
No okay no okay.
แล้ว
บังเกอร์นี่ได้ใส่ประโยชน์อีก
โอเคไปเราไปเดินทางกันต่อกับสกลนครบ้านเฮาค่ะ
เอาเดี๋ยวกันหนาวหนาวหนาว
หนาว หลอกขาบแล้วหลอกขาบแล้วบ้านเนี่ย <laughs> โอเคเดินทางต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แต่พอถึงแล้วหนาวแห้งอากาศเย็น
โอ้อากาศเย็นค่ะนี่ค่ะต้องเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อกันหนาวนะคะทีมนินจาเราแปลงร่างแล้วนะคะ
ไหนล่ะหมวกมันอยู่ไหนบัด
โอ้ย
พักหน่อยนี่
เออบัดนี้บุญบัดนี้
อุ่นบ่
รักษาสุขภาพครับ
เอ้ยคัก
ไปเจอกันบ้านเรา
ค่ะเกหลีเจอกันบ้านแล้วค่ะป้ายจัว
ยังกุดซุปยังกุดซุป ข้างกับ
<laughs> ยี่